สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ขออนุญาตทักทายพ่อแม่พี่น้องก่อนนะคะ นี่ก็ขออนุญาตโชว์ฝีมือผัดผักบุ้งไฟแดงหนังไก่จ้า เมนูที่ทำกี่ทีกี่ทีก็อร่อยทุกทีค่ะ บ่ได้อวยเจ้าของ บ่ได้ชื่นชมเจ้าของ แต่ว่าอร่อยอีหลีค่ะ เป็นการผัดผักบุ้งที่ผัดไม่เหมือนใคร คนอื่นเขาหั่นเป็นชิ้นๆ แต่เราก็หั่นเหมือนกัน แต่ว่าผ่าเป็นครึ่งๆ ถ้าใครยังไม่เคยทำลองเลยนะจ๊ะ เริ่มต้นด้วยการตัดผักบุ้งออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ผ่าออกเป็นเส้นๆ แบบนี้แหละค่ะ จากนั้นเราก็ไปเจียวหนังไก่ เมื่อเจียวหนังไก่เรียบร้อยแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดกับหนังไก่ให้หอม ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ ให้มันหอมให้มันสุก ผัดผักบุ้งวันนี้เราจะปรุงน้ำซอสให้มันอร่อยก่อน แล้วค่อยเอาผักบุ้งลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ใส่ลงไปประมาณ 1 ทัพพีค่ะ จากนั้นใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะ มักหลายก็ใส่หลายได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ใส่นิดหน่อยพอจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย แล้วก็ผัดน้ำซอสให้มันเข้ากันค่ะ หยอดซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย อย่าใส่เยอะนะคะ มันจะเค็มจ้ะ ชิมรสชาติให้อร่อยถูกใจเราแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาผักบุ้งค่ะ ที่เราหั่นผ่าเป็นซีกเป็นครึ่งเป็นเส้นไว้นะคะ ลงไปผัดในน้ำที่เราปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ รับรองว่าผัดด้วยวิธีนี้นะคะ ผักบุ้งจะรสชาติดีมากๆค่ะ แซ่บมากแซ่บนัวจริงๆค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะ อยากให้ลองทำดูจ้ะ แล้วมาบอกกันบ้างนะคะว่ามันแซ่บขนาดไหน จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันกับน้ำซอสดีค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เปิดไฟแรงแล้วก็ผัดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะได้ผัดผักบุ้งไฟแดงหนังไก่ที่หน้าตาและรสชาติอร่อย น่ากินแบบนี้เลยค่ะทุกคน กินกับข้าวสวยก็อร่อย กินกับข้าวต้มก็ฟินเหมือนกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เทใส่จานค่ะ แล้วก็ไปกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มตามใจชอบเลยค่ะ น่ากินไหมคะ